ถ้ามีคนมาตามตื้อเหรอ อุ้ยเป็นคนใจอ่อนด้วยสิ ก็อาจจะ สวัสดีครับ โจกวินพัฒนาฮิรันศิลป์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นหมอนิ่งครับ หมอนิ่งก็จะเป็นคนที่นิ่งสมชื่อเลยครับ แต่ในบางมุมที่เขาอยู่กับตัวเองหรือว่าในที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้นิ่งอย่างที่ใครหลาย ๆ คนคิดนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเติบโตมากับพ่อแม่ที่มีความแบบว่ากดดันหมายถึงว่า รับความรับผิดชอบที่ค่อนข้างสูงแบบนี้ครับทำให้เขามีความค่อนข้างที่จะโหยหาความรัก บางทีพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้ให้ความรักอย่างที่เขาต้องการอย่างเพียงพอ ก็เขาก็อาจจะหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาช่วยเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาครับ ก็ดีใจมากที่ในเรื่องนี้นะครับได้รับบทเป็นหมอก็ยังไม่เคยรับบทเป็นหมอมาก่อน แล้วก็มีความค่อนข้าง challenge สูงนิดนึงครับที่จะต้องทำ character ให้มีความค่อนข้างนิ่งเหมือนกับหมอนิ่งจริง ๆ เลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ ก็ทำให้ได้ challenge ตัวเองครับผม ตอนแรกเราก็โอ้อ่านบทกันกับเพื่อนๆหลายคนมากเลยครับ มีได้พี่เดวิดนะครับแล้วกับเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันเวิร์กช็อปเดือน สอง เดือนกว่าได้ครับ ก็ทำให้พวกเรามีความเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ตอนที่ก่อนถ่ายทำเนี่ยโจก็ได้ไปทำการบ้านนะครับ เกี่ยวกับคุณหมอว่าเออเขาปกติเขาแบบ character จะประมาณไหน แล้วถ้าแบบว่าคุณหมอที่แบบนิ่งๆมีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยเขาก็จะ character ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับก็ท้าทายดีครับ ก็น่ารักครับทุกคนแบบว่าช่วยเหลือกันได้ดีมากๆด้วยความที่อย่างเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราก็ได้เวิร์กช็อปกันมาหลายเดือนแล้วเนาะทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะสนิทกันมีแบบปัญหาติดตรงไหนอะไรเงี้ยก็ช่วยกันติวช่วยกันซ้อมตลอดช่วยแนะนำกันอะไรเงี้ยครับส่วนรุ่นใหญ่ส่วนมากโจก็จะเข้ากับพี่ดาด้านะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับคือพี่ดาด้าแบบว่าน่ารักมากๆพี่ดาด้าขำมากอ่ะคือต้องคอยแบบกั้นขำตลอดพี่ดาด้าแบบ energy เยอะมากๆครับก็ชอบน่ารักครับ งานนี้เป็นการร่วมงานของโจกับบอสครั้งแรกนะครับบอสเนี่ยเจอครั้งแรกก็โหน้องเป็นคนที่แบบหล่อสูงเลยโจรู้สึกแบบเตี้ยไปเลยอ่ะวันแรกที่เจอกับวันที่ปิดกล้องใช่ไหมโจรู้สึกว่าน้องมีความแบบอึนๆอ่ะ <laughs> มีอึนๆมึนๆก็ตลกดีครับก็ทุกคนในกองชอบแบบแกล้งน้องอะไรเงี้ยครับก็พวกเราก็จะคอยซ้อมบทด้วยกันตลอดครับน้องก็น่ารักครับ ถ้ามีคนมาตามตื้อเหรออุ้ยเป็นคนใจอ่อนด้วยสิก็อาจจะ <laughs> ใจอ่อนตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นซีนในผับด้วยความที่แบบใช้อารมณ์ค่อนข้างสูง แล้วก็ในขณะที่แบบตัวละครเมาอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องสื่ออารมณ์ออกไปอะไรยังไง ก็ทำให้รู้สึกว่า มันมีความแบบหวานมุ้งมิ้งในอีกอีกเวนึงก็รู้สึกแปลกๆดี แต่ก็น่ารักดีครับ บรรยากาศการถ่ายทำในกอง ทุกคนแบบว่า <laughs> ใครที่ไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ยก็จะมานั่งดูเพื่อนแบบมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยทุกคนแบบน่ารักด้วยครับที่พวกเราสนิทกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นกองที่ค่อนข้างอบอุ่น แล้วก็กองพี่ไก่แบบโหอาหารการกินนี่ไม่ต้องพูดถึงคือน่ารักมากของกินเยอะสุดๆชอบมาก ครับก็การมารับบทหมอนิ่งในครั้งนี้นะครับก็ทำให้โจแบบว่าเพิ่ม skill ตัวเองนะครับแล้วก็ท้าทายตัวเองแบบว่าเป็นนักแสดงที่เก่งขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปถ่ายแบบถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเองหรืออะไรเองก็ทำให้แบบค่อนข้าง challenge นักแสดงทุกคนนะครับก็สนุกมากๆครับยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองกรกฎาคมนี้นะครับรับรองว่าสนุกแล้วก็หวานมุงมิงแน่นอนนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ